สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับกับผมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับพระเหรียญสายภูพานครับวันนี้ก็ เป็น โอกาสอันดีนะครับวันนี้ที่ผมจะได้นำทุกท่านนะครับมาชมเหรียญนะครับ เจริญพรบนนะครับวันนี้เจริญพรบนนะครับ อของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนฐานทหารนะครับวันนี้เอามาชมแบบครบทุกเนื้อนะครับในคลิปเดียวนะโอ้โหกว่าจะกว่าจะตามเก็บนะครับตามเก็บให้ครบทุกเนื้อก็ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรนะครับกว่าทั้ง ตัวเงินทุนนะครับเงินทุนของ ของแต่ละคนนะครับตามเรียกว่าทุนของตัวเองนะครับ <laughs> ผมอาจจะมีทุนไม่เยอะนะครับก็ค่อยๆเก็บไปนะครับทุนแล้วก็สองเหรียญแท้เหรียญสวยนะครับที่เราชอบนะครับ สามก็คือจังหวะเวลาอะไรต่างๆเหมือนที่ตามศัพท์ที่วงการพระเขาเรียกนะว่าพระเลือกเจ้าของ <laughs> พระเลือกเจ้าของนะครับก็คือบางทีคนที่มีเงินจริงๆก็ไม่ได้บางองค์ที่มันมีน้อยจริงๆนะครับดังนั้นก็บางคน มันอยู่ขึ้นอยู่กับโอกาสและก็จังหวะนะครับ ดังนั้นก็วันนี้ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรนะครับที่ผมจะ เก็บเก็บรุ่นนี้นะครับครบทั้งสามเนื้อนะครับ ถามว่ารุ่นนี้ มีแค่สามเนื้อนี้ไหมไม่นะครับมีเยอะเลยนะครับมีมีหลายมีหลายเนื้อพอสมควรเพียงแต่ว่ารุ่นที่เราเห็นตามท้องตลาด ที่เยอะที่สุดนะครับก็มีแค่สามเนื้อนี่แหละครับที่ยังพอเห็นในกลุ่ม ใน เฟซในตลาดพระทั่วไปนะครับมันก็เห็นประมาณสามเนื้อนี้ ดังนั้น เห็นเยอะสุดก็คงเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าทุกเนื้อถ้าถ้าเราแกะดีๆนะครับเราแกะ ดีๆมันก็ยังมีสายคาดนะครับสายคาดศาลาหนึ่งร้อยปีตรงนี้นี่ครับมีสายคาด อย่างนั้นก็กล่องแท้ละครับนี่ครับมันจะสายคาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับของแท้หลวงพ่อพัฒน์ แต่ว่าอย่าลืมนะ บางเจ้าก็ ฉลาดเนาะ <laughs> เอาพระปลอมมาใส่กล่องแท้นะครับเคยได้ยินข่าวมานะครับก็พระข้างในปลอม <laughs> จะมาใส่กล่องแท้นะครับ นี่ครับ อันนี้ครบสามเนื้อวันนี้มีเนื้ออะไรบ้างอ่าครบสามเนื้อใช่ไหมครับวันนี้มีเนื้ออะไรบ้างนี่ นะครับวันนี้ครบสามเนื้อเลยนะครับ นี่เนื้อนี้ผมตามหามานานนะครับเนื้อฝาบาท <laughs> นะครับ มีมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่ไม่ถูกใจเนาะ ไม่ถูกใจก็เราก็ ยังไม่ชอบก็ยังไม่เช่า อันนี้เนื้อทองแดง ครับทองแดงธรรมดาทั่วไปก็ยังสวยอยู่นะครับไม่มีคราบนะครับนี่เลยครับครบสามเนื้ออย่างที่ผมบอก ทำไม อ่าทำไมต้องเก็บรุ่นนี้โอ้โหคำถามนี้นะครับ อ่ารุ่นนี้ผมบอกน่าจะเป็นรุ่นที่น่าเก็บแล้วก็เล่นยาวๆนะครับ อ่าบางคนชอบเล่นชอบเก็บนะชอบเล่นชอบเก็บเจริญพรล่างนะครับอ่าอย่าลืมเจริญพรล่างผมมีไหมผมก็มีพอมีพอสมควรนะครับเจริญพรล่างก็มีนะครับเจริญพรบนก็ก็มีนะครับอ่าทำไมถึงต้องเก็บรุ่นนี้นะครับเจริญพรล่างนี้เขามีทั้งสามบล็อกถูกไหมครับมีสามบล็อกแต่ละบล็อกก็ย่อยไปอีก นะครับว่าแต่ละเนื้อเก็บเท่าไหร่นะครับแต่เจริญพรบนอย่าลืมว่า บล็อกสำหรับผู้สร้างจริงๆเขาสร้างมาแค่แบบเดียวบล็อกเดียวนะครับแต่ว่าเรามาแบ่งเล่น อันนี้ตามที่เซียนแบ่งเล่นก็แบ่งเป็นบล็อกทองคำกับบล็อกเงินนะครับ บล็อกทองคำก็เราทำคลิปไปแล้วอ่าเดี๋ยวทบทวนนิดนึงนี่ครับบล็อกทองคำก็ ตรง อ่าข้างๆศีรษะของหลวงพ่อเห็นไหมครับมันจะมีจุดๆสามจุดเป็นไข่เล็กๆนะครับนี่ครับ ดูบล็อกทองคำจะดูตรงนี้อันนี้เนื้อชนวนนะครับอ๋อ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือบล็อกทองคำ และอีกหนึ่งบล็อกก็คือบล็อกเงินนี่ครับบล็อกเงินจะดูตรงที่ยอหญิงเห็นไหมครับ ยอหญิงจะมีขีดนะครับนี่จะไม่มีไข่ปลาข้างๆนี่ครับอันนี้ก็บล็อกเงินนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เพราะนั้นก็ ทำไมถึงต้องเก็บเจริญพรบนนะครับอ่าเจริญพรบนหนึ่งก็ ผู้สร้างเนาะผู้สร้างพี่ป๋อง สุพรรณเนาะก็ ถือว่าร่วมกับทางวัดนะครับในการสร้างรุ่นนี้แล้วก็ ช่วยโปรโมตต่างๆนะครับ สองเอกสารนะครับขอสร้างอะไรต่างๆชัดเจนนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูว่า อ่า ทำไมเก็บได้แค่สามเนื้อนี้นี่นะครับอันนี้เป็นใบที่ผมปริ้นออกมาเนาะปริ้นออกมานะครับ นี่คือใบ หนังสือรับรองนะครับทำเนียบรุ่นนะครับรุ่นเจริญพรวน วางศิลาฤกษ์ศาลาหนึ่งร้อยปี นี่เลยนะครับ รุ่นที่ผม เก็บวันนี้ก็จะมีแค่ นี่นะครับ ทองฝาบาทไปทองแดงทองแดงนี้ยังพอเห็นในตลาดเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ออกมาในตลาดเนี่ย ก็คือจะไม่ค่อยสวยนะที่ผมเห็นเพราะว่าสวยๆคนเขาเก็บหมดแล้วนะครับมีพี่เซียนนี่พี่อยู่สระบุรีนะพี่คนหนึ่งเนี่ยอ่า ไม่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 เอ่ยชื่อเนาะพี่เนาะโอ้โหนะครับเก็บเกือบทุกรุ่นนะครับแล้วก็รุ่นนี้ แกเก็บไว้เยอะเลยครับอ่านี่ครับทองแดงนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วก็ เนื้อมหาชนวนเนาะ นี่ ห้าพัน เหรียญมหาชนวนก็ยังพอเห็นอยู่ พอเห็นเยอะพอสมควรกับทองแดงแต่ฝาบาทนี่ก็เห็นแต่ว่า อ่ายังน้อยนะครับส่วนทองแดงก็เห็นแต่ว่าเริ่มไม่สวยแต่ว่าจำนวนการสร้างเนื้ออื่นมีไหมมีเห็นไหมครับนี่อัลปาก้านี่ก็มีนะครับแต่อัลปาก้านี่ ราคาไกลนะครับอันนี้เราไม่มาวิเคราะห์อัลปาก้านวะ นวะนี่นานๆเห็นทีหนึ่งเนื้อเงินนี่ผมผมยังไม่เคยเห็นแล้วในกลุ่มนะผมพูดถึงในกลุ่มทองคำนี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับไม่เห็นเหมือนกันนะไม่เห็นมีใครมาโชว์ให้ผมดูเลยนะครับ เนื้อเงินลงยาจีวรอะไรต่างๆนี่สร้างอย่างละร้อยนี่ครับ ไม่เห็นเลยนะครับ รุ่นพวกแบบนี้นะครับไม่เห็นหมายถึงว่าเขามาแบ่งเอามาประมูลนะครับในกลุ่มในอะไรไม่เห็นนะครับไม่เห็นมีใครเอามาแบ่งเลยนะครับเนื้อชุบทองโบราณเนี่ย ก็ไม่เห็นนะ อันนี้นะครับพวก ไม่ตัดปีกพวกนี้นะครับอันนี้ไม่ตัดปีกต่างๆเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงอะไรก็สร้างอย่างละหนึ่งร้อยเองนะครับเนื้อ นวะนะครับไม่ตัดปีกอะไรต่างๆก็ก็ค่อนข้างเห็นน้อยนะครับนี่คือ ใบ นะครับเอกสารรับรองการสร้างของรุ่นนี้นะครับก็ท่านใดต้องการ ไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์รูปภาพนะครับอยากอยากเอาไปเทียบว่า ของตัวเองเป็นเนื้ออะไรสร้างเท่าไหร่ก็ก็ติดต่อมาได้ใน ไลน์นะครับนี่ใน ไลน์ผมเลยนะครับก็พร้อมที่จะส่งให้นะครับก็เช่าไม่เช่าไม่ว่ากันเนาะเราถือว่าเราชอบในสิ่งที่ ใกล้เคียงกันคล้ายๆกันเนาะเราก็ อยากได้ไฟล์อยากได้อยากรู้ว่าเออรุ่นนี้สร้างเท่าไหร่นะครับถ้ามีก็ส่งให้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ ปุ๊บปั๊บรวดเร็วตอนนั้นเลยนะครับบางครั้งก็มีติดงานบ้างก็ต้องอาจจะส่งให้ช่วงเย็นนะครับหลังเลิกงานอะไรแบบนี้ก็ต้องต้องแจ้งก่อนนะครับ บางทีอาจจะติดงานด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้ส่ง แบบปุ๊บปั๊บตอนนั้นเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากนะครับวันนี้เอามานี่ครับ ฝาบาท สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทองแดง เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็มหาชนวนนะนี่คือเหตุผลที่ ว่าทำไม ถึงต้องเก็บรุ่นนี้นะครับเพราะว่ามีบล็อกเดียวนะครับบล็อกเดียวแล้วก็อย่าลืมนะครับรุ่นนี้ก็มีเก๊นะครับมีเก๊ด้วยนะครับมีเก๊แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับว่าเหรียญเก๊ก็ ยังห่างอยู่นะในความคิดผมถือว่ายังห่างอยู่สำหรับคนที่ ดูตั้งแต่แรกเพราะว่าผมนี่ รุ่นนี้ผมก็เช่ามาตั้งแต่เหรียญออกมาแรกๆเลยเพียงแต่ว่าเช่ามาเช่าออกเช่าเข้ามาปล่อยออกไปก็เยอะนะครับเพราะว่าอันนี้คือไปไล่เก็บนะครับไปตามเก็บมาเลยนะครับเพราะว่าที่เช่ามาช่วงแรกที่ทำคลิปเนี่ยก็คือ มีพี่ๆแบ่งออกไปหมดนะครับทีนี้ก็โอ้เสียดายนะครับตายแล้วนะครับ <laughs> ไปตามเก็บมาอีกนะครับไปไล่ ซื้อตามเก็บมาอีกก็ ก็ได้มาประมาณนี้แต่ว่าก็ยังมีแบ่งนะครับมีแบ่งนะครับนะส่วนมากน่าจะแบ่งทองแดงนะครับทองแดงนะครับชนวนไว้แต่ฝาบาทนี่ยังยังไม่ค่อยแบ่งอะไรนะครับหายากจริงนะครับผมหายากนะครับดังนั้นก็เอามาฝากทุกท่านเนาะวันนี้เนาะดังนั้นก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ทำเรื่องของเหรียญเก๊ว่าตอนนี้เหรียญเก๊ของเจริญพรบนรุ่นนี้นี่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็ไปตามๆมาไปหาดูดูมาแต่ว่าผมไม่มีเหรียญจริงนะผมมีเฉพาะรูปภาพนะครับ เพราะว่าผมผมไม่รู้จะไปหาเช่าที่ไหนแล้วเหรียญเก๊ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ไปใน จุดที่เขาจำหน่ายเหรียญเหรียญเก๊เท่าไหร่นะครับดังนั้นก็เดี๋ยววันหลังจะมาวิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้เหรียญเก๊ของรุ่นนี้เท่าไหร่แต่วันนี้นะครับใครเก็บได้ให้เก็บนะครับรุ่นนี้มีแค่บล็อกเดียวเนาะจำนวนการสร้างก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายตอนนี้ในกลุ่มนะครับในกลุ่มของหลวงพ่อพัฒน์ก็ สองแสนแปด สองแสนแปด แล้วนะครับใกล้จะถึง สามแสน คนนะครับในกลุ่ม Facebook กลุ่มใหญ่นะครับก็โอ้โหนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็เหรียญก็สร้างออกมาหลายรุ่นตอนนี้ดังนั้น ถามว่าเก็บรุ่นไหนดีนะครับ ถามว่าเก็บรุ่นไหนดีผมแนะนำเลย รุ่นนี้นะครับราคา นิดนึงนะครับราคาตอนนี้อาจจะไม่ถึงกับหนักก็พันนิดๆนะครับพันไปปลายบ้างนะครับ พันสองพันเก็บเลยนะครับสิบปียี่สิบปีรุ่นนี้น่าจะเล่นได้ยาวๆนะครับผมค่อนข้าง เชื่อมั่นนะครับใน ในทีมผู้สร้างแล้วก็ในบารมีขององค์หลวงพ่อดังนั้นก็ ถามว่าเก็บรุ่นไหนเพราะบางคนนี่เก็บมั่ว <laughs> เก็บมั่วก็ทันหลวงปู่ทันหลวงพ่อก็ก็สบายใจอยู่เพียงแต่ว่าราคานะครับเผื่อบางคนชอบอยากได้ราคาที่คนเช่าหาค่อนข้างเยอะดังนั้นรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำนะครับถือว่าผมแนะนำก็แล้วกันว่าเจริญพรบนนะครับ สร้างศาลาหนึ่งร้อยปีตรงนี้นะครับน่าเก็บนะครับน่าเก็บสะสมสำหรับสายเก็บสะสมนะครับ อีกสักห้าปีสิบปีแล้วค่อยมาดูนะครับว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับรุ่นนี้นะครับก็ยังพอมีแบ่งนะครับทองแดงก็มีอยู่ สองสาม เหรียญนะครับตอนนี้มี สองสาม เหรียญสำหรับทองแดงก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของผมในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ